Five, four, three, two, one.
สรุปผลการปฏิบัติงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพีรพัฒน์อภัยบรรณารักษ์เข้าร่วมโครงการพัฒนาบรรณารักษ์กรมส่งเสริมการเรียนรู้สู่การออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ด้วย เอ ไอ เพื่อเรียนรู้ทุกที่รู้ทุกเวลา Anywhere Anytime ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพัฒนาบรรณารักษ์กรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้มีความพร้อมด้านวิชาการและทักษะการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัยและส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยณห้องประชุมโรงแรมใบบุญแกรนด์โฮเทลอำเภอเมืองจังหวัดเลย งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีเป็นประธานประชุมกรรมการคุมสอบนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อชี้แจงกฎระเบียบในการคุมสอบณห้องประชุมโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ แปดถึงเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีดำเนินการสอบปลายภาคภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามสอบโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีส่งกระดาษคำตอบและแบบทดสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมพิสารปิ่นมาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ งานเทียบระดับการศึกษา วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีร่วมเป็นวิทยากรสัมมนาวิชาการนักศึกษาเทียบระดับณห้องประชุมพิสารปิ่นมาศอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ งานการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โซนใต้จำนวน สาม ตำบล ประกอบด้วยตำบลภูขาม ตำบลพุเตย และตำบลภูน้ำหยดดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการเกษตรธรรมชาติเพื่อสร้างแหล่งอาหารในชุมชนให้กับประชาชนตำบลพุขามได้เรียนรู้หลักการเกษตรธรรมชาติการสร้างแหล่งอาหารในชุมชนและการมีส่วนร่วมของชุมชนเป้าหมาย สิบแปด คนทำได้ ยี่สิบสอง คนสถานที่ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง หมู่บ้านยั่งยืนหมู่ที่ เจ็ด ตำบลภูขาม อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำบลซับน้อย ตำบลวังใหญ่ และตำบลซับสมบูรณ์ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการเกษตรธรรมชาติเพื่อสร้างแหล่งอาหารในชุมชนให้กับประชาชนหมู่ สิบเอ็ด งานยุทธศาสตร์และการพัฒนางานส่งเสริมภาคีเครือข่าย งานกิจการพิเศษ งานจิตอาสา งานอื่น วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเจเรมีเดชครูกศน.ตำบลน้ำร้อนร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลน้ำร้อนและประชุมสัญจรกำนันผู้ใหญ่บ้านณศูนย์เรียนรู้องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำร้อน วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรร่วมกิจกรรมวันสตรีสากลนุ่งโจงห่มสบายให้สนุก ณ ศาลสมเด็จพระนเรศวร วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวอรวรรณอรัญเวชครูกศน.ตำบลเข้าร่วมโครงการงานตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติณศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ สิบหก ตำบลท่าโรง วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางเพชรแสงสีเรืองครูกศน.ตำบลร่วมประชุมสัญจรกำนันผู้ใหญ่บ้านณศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ ห้า บ้านโคกหนองแจง ตำบลสะประดู่ งานจิตอาสา วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวยุพาพรพัฒนาการครูกศนตำบล และนายยุทธพิชัยจันพิทักษ์นักวิชาการศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันช้างไทยณวัดฟุกสแกหมู่ที่ เจ็ด ตำบลทรัพย์สมบูรณ์ งานอื่นๆ วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี พร้อมด้วยบุคลากรประชุม พี แอล ซี ติดตามการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี พร้อมด้วยบุคลากรประชุมประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี